ไทยแลนด์ครับ DS4 แดงสาย4ไทยแลนด์ครับ MM Bike ครับผม
เรายังอยู่ในรุ่นการแข่งขันเวฟดรีม 110i ลูก53ชักเดิมกล่องเดิมล่างเดิมอยู่นะครับ
ยามาฮ่าฟินบ่าย3ครับเมื่อสักครู่นี้ที่คอมเมนต์ถามกันมานะครับ
ฝั่งซ้ายนั้นเป็นโอมสายชิวครับฝั่งขวาเป็นช่างแต้มบุรีรัมย์เฮดท้ายบ้านแพนะครับคือฝั่งบี โอ้ย
เอา ย
ออกตัว
ลอยทั้งตัวครับ
สับแล้วยกครับเสียเวลาเยอะทีเดียว
เนี่ยฮะพอออกตัวยกล้อเสียเลยครับช่างแต้มบุรีรัมย์ครับท้ายบ้านแพ
โอ้เวลาลึกไป 10.543 เลย
9.67